เอาละนะครับในฐานะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ part ที่สามนะครับของการเรียนในหัวข้อยุทธศิลป์นะครับ Operational Art นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกลับเข้ามาสู่ part ที่สามนะครับใน part นี้นะครับเราจะว่ากันด้วยองค์ประกอบของยุทธศิลป์แล้วก็ความสำคัญของยุทธศิลป์นะครับ part หนึ่ง part สองเนี่ยนะครับเราเราเอ่ยซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้งนะครับระหว่างยุทธศิลป์กับยุทธการนะครับณตอนนี้เนี่ยอาจารย์มั่นใจว่าในฐานะนักเรียนทุกท่านเนี่ยรู้ถึงความเหมือนความต่างกันอย่างไรนะครับของการมีอยู่นะครับของการปรากฏขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นยุทธการก็ดียุทธศิลป์ก็ดีมา part นี้เรามาดูองค์ประกอบของยุทธศิลป์กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับจากนั้นก็ไปดูความสำคัญ มาดูองค์ประกอบของยุทธศิลป์ครับผมใช้คำว่า components นะครับ components of operational art นะครับที่ขึ้นชื่อเป็นภาษาอังกฤษไว้นะครับก็เพื่อให้ในฐานเรียนทุกคนเนี่ยง่ายต่อการสืบค้นนะครับถ้า search นะครับลงไปใน search engine อะไรก็แล้วแต่ Google ก็ได้นะครับว่าองค์ประกอบของยุทธศิลป์นะครับ ท่านจะไม่เจออะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่า search คำว่า components of operational art นะครับก็จะเจอเรื่องที่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมกำลังบรรยายอยู่นี่แหละนะครับแต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ลองดูก็ได้นะครับก็ เอาชื่อมาขึ้นไว้นะครับเพื่อที่ว่าท่านใดอยากดูเพิ่มเติมนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับแต่ว่าแค่นี้ก็เพียงพอนะครับผมหามาให้หมดแล้วนะครับเท่าที่เท่าที่ผมได้รับการศึกษามานะครับมาดูกัน องค์ประกอบทางยุทธศิลป์นะครับเนื่องจากยุทธศิลป์นั้นมีขอบเขตที่กว้างมากนะครับกว้างสุดๆเลยนะครับ เรื่องอะไรก็ตามที่เป็นศิลปะนะครับดรมิลานวีโก้นะครับจำชื่อท่านนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าผมเอ่ยบ่อยมากแล้วก็จะเอ่ยบ่อยต่อไปเรื่อยๆนะครับท่านท่านท่านเป็นบุคคลที่ที่ มีอิทธิพลทางความคิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อประเทศไทยของเรานะครับประเทศไทยของเราเนี่ยศึกษางานเขียนนะครับจาก Strategic Thinker นะครับจากดรมิลานวีโก้นะครับแล้วก็มีมีสิ่งที่นำมาแปลเป็นภาษาไทยมากมายนะครับเพราะว่ามันสอดคล้องกับกระบวนการทางความคิดนะครับของพวกเรานะครับของคนไทยเรานะครับสอดคล้องกับการปฏิบัติการของทหารไทยนะครับก็เลยผมก็เลย citation นะครับงานเขียนของดรมิลานวิโก้เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยหน่อยนะครับ ทีนี้ดรมิลานวิโก้เนี่ยท่านบอกว่า อะไรก็ตามที่เป็นศิลปะนะครับศิลป์นะครับหรือว่า art นะครับตามธรรมชาติของมันแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นศิลปะนะครับถ้ามันเป็น art นะครับมันจะไม่มีความชัดเจน นอกจากไม่ชัดเจนแล้วมันก็ยังคลุมเครือด้วยนะครับคำนี้ผมแปลมานะครับผมแปลมาก็คือจะไม่ชัดเจนแล้วก็คลุมเครือนะครับขึ้นอยู่กับมุมมอง นะครับศิลปะนะครับของแต่ละคนขึ้นอยู่กับมุมมองและประสบการณ์ นะครับ คุณไม่มีสิทธิ์มาบอกว่าศิลปะของผมนั้นผิด ผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปบอกว่าศิลปะของคุณนั้นผิดนะครับ ขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับ แม้ว่าสิ่งที่เป็นศิลปะในสายตาของผมจะไม่สวยเลยนะครับ แต่ว่า หนึ่งร้อย คนบอกว่าสิ่งนี้สวยนะครับ ก็เถียงกันไม่ได้นะครับ ไม่มีไม่มี ขอบเขตที่ชัดเจนนะครับ ด้วยเหตุนี้แล้วนะครับ ยุทธศิลป์ของแต่ละชาติ แต่ละกองทัพ แต่ละเหล่าทัพ จึงแตกต่างกันออกไป และไม่มีการกำหนดที่แน่นอนนะครับ ทั้งนี้นะครับไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ทั้งนี้ยุทธศิลป์ เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับทุกเรื่องครับ ถามว่าทุกเรื่องอะไร ก็ทุกเรื่องที่มีส่วนช่วยทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ทางยุทธศาสตร์ด้วย แล้วก็ยุทธการด้วยนะครับ แล้วจะบรรลุวัตถุประสงค์ทางยุทธศาสตร์และยุทธการอย่างไรล่ะ ก็บรรลุด้วยการกระทำในระดับยุทธวิธีไงนะครับ ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมนะครับ นี่คือ definition ขององค์ประกอบของยุทธศิลป์นะครับ ที่ดรมิดานวิโก้ได้กล่าวไว้ในหนังสือเรื่อง On Operational Art นะครับ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครอยากอ่านเวอร์ชันเต็มก็ลองไปลองดูนะครับ ลองไปหาอ่านดูนะครับ ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบ ของยุทธศิลป์นะครับของ ยู เอส Joint ก่อนนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ รายละเอียดในแต่ละตัวเนี่ย เดี๋ยวเราได้เรียนกันละเอียดแน่นอน แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยผมอยากให้ในฐานะนักเรียนทุกท่านเนี่ยรู้ก่อนว่าองค์ประกอบโดยรวมนะครับ องค์ประกอบโดยรวมที่ที่ที่เป็นสิ่งที่เรียกว่ายุทธศิลป์นั้นน่ะ กองทัพอื่นๆ ชาติอื่นๆ ที่เขาเป็นมหาอำนาจ นะครับ ที่เขาผลิตตำรานะครับ แล้วก็ตำราของเขาเนี่ยนะครับ เป็นเอกสารอ้างอิงที่แพร่หลายไปทั่วโลก เขามีองค์ประกอบ ของยุทธศิลป์อะไรบ้าง มีกี่ตัวนะครับ แล้วเรามีกี่ตัว นะครับ แล้วเราควรที่จะศึกษาแบบเขาไหมนะครับ หรือเขามาศึกษาจากของของเรานะครับ หรือมันไปด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทีนี้ ยู เอส Joint นะครับ ยู เอส Joint นะครับ เขาบอกว่าองค์ประกอบของยุทธศิลป์ของเขานะครับ Operational Art is the pursuit of strategic objectives นะครับ ที่ผมขีดเส้นใต้ไว้นะครับ เขาบอกว่ายุทธศิลป์เนี่ย pursuit นี่ก็คือติดตามเกี่ยวพันนะครับ ต่อเนื่องสืบเนื่องนะครับ ยุทธศิลป์ของเขาเนี่ย คือสิ่งที่สืบเนื่องต่อเนื่องมาจาก นะครับวัตถุประสงค์ในระดับยุทธศาสตร์นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ผมอธิบายไปใน part ที่ สอง แล้วนะครับ ก็ไม่ขอกล่าวซ้ำแล้วกันนะครับ แต่ว่ายุทธศิลป์ของเขามีทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ก็คือก็คือ end state and condition นะครับ ผมเขียนคำแปลไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือสภาวะสุดท้ายที่ต้องการแล้วก็เงื่อนไขนะครับ ตัวที่ สอง ก็คือ ซี โอ จี ตัวที่ สาม ก็คือ decisive point นะครับ มันคือจุดชี้ขาดทางการรบนะครับ ตัวที่ สี่ ก็คือ line of operations นะครับ แล้วก็ lines of effort นะครับ ตัวที่ ห้า ก็คือ operational reach นะครับ ตัวที่ หก ก็คือ basing นะครับ ก็คือ เกณฑ์ชี้วัด ตัวที่ เจ็ด ก็คือ tempo นะครับเป็นเป็นจังหวะของการรบ ตัวที่ แปด ก็คือ phasing นะครับแล้วก็การข้าม phase นะครับตัวที่ เก้า ก็คือ culmination นะครับเป็นเป็นจุดผกผันทางการรบนะครับส่วนตัวสุดท้ายตัวที่ตัวที่ สิบ ก็คือความเสี่ยงนะครับ สิบ ตัวนี้เดี๋ยวเราได้มาเรียนรายรายละเอียดกันทุกตัวว่ามันหามายังไงนะครับ มันคิดอย่างไรนะครับ ใจเย็นๆนะครับ part หน้านะครับ แต่ว่า part นี้เนี่ยผมต้องการสื่อให้เห็นก่อนว่าองค์ประกอบทางยุทธศิลป์นะครับของ ยู เอส Joint นั้นมี สิบ ตัวนะครับมี สิบ ตัว ถัดมาครับมาดู ยู เอส Army บ้างนะครับเมื่อสักครู่ ยู เอส Joint นะครับมี สิบ ตัวนะครับ ยู เอส Army นะครับก็คล้ายๆคลึงกันนะครับ End State and Condition นะครับเหมือนกัน Center of Gravity เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวที่ผมตีกรอบไว้นี่คือตัวที่ที่ต่างที่เพิ่มขึ้นมานะครับ direct or indirect approach นะครับการรบทางตรงหรือการรบทางอ้อมนะครับ decisive point เหมือนกันนะครับ line of operation line of effort เหมือนกัน operational reach เหมือนกัน tempo เหมือนกันนะครับตัวนี้คือสิ่งที่ที่ไม่เหมือนนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ simultaneity and depth นะครับ ปกติแล้วในธรรมชาติของของการรบทางบกนะครับเอ่อมันก็คือการเข้ายึดครองพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในแต่ละพื้นที่ที่ต้องการยึดครองเนี่ย มันก็จะมีการดำเนินการประสานสอดคล้องการปฏิบัตินะครับ มีมีความลึกของพื้นที่นะครับอะไรต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน part ต่อไปนะครับ แต่ว่านี่คือสิ่งที่ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับ phasing เหมือนเดิมนะครับ culmination เหมือนเดิม risk เหมือนเดิมนะครับนี่คือองค์ประกอบทางยุทธศิลป์ของ ยู เอส Army นะครับอันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ถัดมาครับ พอปี สองพันสิบสอง นะครับ สองพันสิบสอง เนี่ยมันสัมพันธ์กับการรบที่เกิดขึ้นจริงทั่วโลกนะฮะ ทฤษฎีทางสงครามจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้ามันไม่มีสงครามนะครับ ทฤษฎีทางสงครามจะไม่มีวันได้ใช้จนกระทั่งนำไปสู่การอัปเดตเลย ถ้ามันไม่มีสนามรบนะครับ นี่คือสาเหตุที่ที่ทฤษฎีทางสงครามนั้นนะครับ จะต้องศึกษาประวัติศาสตร์ก่อน คิดขึ้นมาเองเนี่ยนะครับไม่ได้นะครับ มันยากที่จะพิสูจน์นะครับ ในปี สองพันสิบสอง นะครับ ตอนนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาต่อสู้กับกระบวนการโจรก่อการร้ายนะครับที่ที่ที่เรียกว่า counter insurgency นะครับเขาก็คิดยุทธศิลป์นะครับสำหรับสงครามการต่อต้านการก่อการร้ายขึ้นมานะครับ ก็ประกอบไปด้วย synergy นะครับ ประกอบไปด้วย simultaneity นะครับ and depth นะครับ หลายตัวนะครับ ประกอบไปด้วย anticipation นะครับ ก็คือการคาดการณ์การทำนายนะครับ การ balance นะครับ การ leverage นะครับ timing and tempo นะครับ operational reach and approach นะครับ เป็นคำที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ force and function นะครับ Arranging Operation นะครับ การเตรียมการทางด้านยุทธการนะครับ Center of Gravity นะครับ ตัวนี้ยอดฮิตจะเจอในทุกๆ ทุกๆ องค์ประกอบของยุทธศิลป์ของทุกๆ ชาติก็จะเจอ Center of Gravity เดี๋ยวเรามาเรียนละเอียดกันว่ามันจะหามันยังไงนะครับ Direct versus indirect ก็คือ direct approach แล้วก็ indirect approach ที่กล่าวถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ decisive point นะครับนะครับ culmination นะครับ จุดผกผัน แล้วก็ termination อันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ จุดสิ้นสุดในในการทำสงครามมันคือเมื่อไหร่ เออ อันนี้ก็ดีนะครับ เมื่อเราทำการรบแล้ว เมื่อไหร่จะสิ้นสุดการรบล่ะนะครับ จะรบไว้ตลอดไปหรือเปล่านะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาที่น่าสนใจก็คือ synergy ครับ ตัวนี้นะครับ การทำงานร่วมกันนะครับ กับ leverage นะครับ การแสวงหาผลประโยชน์หรือว่าการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปองค์ประกอบของยุทธศิลป์ก็มีการปรับปรุงอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับ แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับ มาดูต่อมาครับ นี่ผมเอาโมเดลของปี สองพันยี่สิบ มาให้ดูเลยนะครับ ยู เอส Joint Force Commander นะครับ ได้นะครับ ได้ดำเนินการในสิ่งที่เรียกว่าทบทวนหลักนิยมนะครับ ทบทวนตำราดูที่ว่าเออสิ่งที่มันใช้มานั้นน่ะ มันเก่ามันล้าสมัยอะไรอย่างไร ความจริงแล้วเขามีวงรอบของเขานะครับ ประเทศไทยก็มีวงรอบของเรานะครับ แต่ว่าของสหรัฐนั้นน่ะ โชคดีตรงที่ว่าเขาทบทวนจากบทเรียนที่คนของเขาไปสงครามมาจริงๆนะครับ ไปสงครามมาทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบ นะครับ เขาก็ทำการ overview นะครับ operational art ของเขานะครับ ที่ผมกล่าวมานะครับ มีทั้งหมด สิบสี่ ตัวนี่แหละนะครับ เขามาทำการ overview นะครับ มาดูซิว่านะครับถ้าเกิดว่าในการรบในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ในการรบระดับ Joint นะครับ Joint Force Commander นะครับเขาเขาเขาพิจารณาองค์ประกอบทางยุทธศิลป์นะครับ โดยที่โดยที่เขาบอกว่านะครับ Synergy involves integrating and synchronizing operations in manner that apply force from different dimensions to shock, disrupt and defeat opponents นะครับ ก็หมายความว่าไอ้ synergy ที่ผมบอกว่ามันเพิ่มขึ้นมานะครับ ในสไลด์ที่แล้วเนี่ยนะครับ มันคือมันคือมันคือการทำงานร่วมกันนะครับ มันคือการประสานสอดคล้องกันในระหว่างเหล่าทัพนะครับ โมเดลนี้ก็คือมีมี air นะครับ มี land นะครับ มี sea นะครับ มี space เห็นไหมครับ space ก็คือก็คือกองทัพอวกาศนะครับ แล้วก็มี เอส โอ เอฟ เอส โอ เอฟ ก็คือ Special Operation Force นะครับ ซึ่งแยกออกมานะครับ ปัจจัยที่จะต้องพิจารณาก็คือเอ่อเอ่อ enemy Defense นะครับนะครับ enemy อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมี morale ขวัญและกำลังใจนะครับ physical capability นะครับขีดความสามารถทางกายภาพนะครับ แล้วก็ will เอานี่ will นี่แปลว่าความตั้งใจที่จะรบนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลมาพิจารณารวมกันว่าองค์ประกอบทางยุทธศิลป์ที่ที่มันเคยมีมานั้นน่ะสิบสี่ ตัวนั้นน่ะนะครับ มันสามารถทำมันร่วมกันได้ของทุกมิตินะครับเขาใช้คำว่า different dimension นะครับหรือเปล่านะครับเขาก็มาทำการ overview นะครับมาทำการพินิจพิจารณาทบทวน สรุปแล้วนะครับ ออกมาได้ดังนี้ครับ นี่คือ operational conclusion นะครับจาก ยู เอส Joint Force Commander ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เริ่มมาจากนะครับ Synergy จนกระทั่งถึง Termination นะครับ โดยที่มี เจ เอฟ ซี เจ เอฟ ซี ก็คือ Joint Force Commander นะครับ นี่คือองค์ประกอบทางยุทธศิลป์ของ ยู เอส Joint Force ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ รายละเอียดก็คือไม่ต่างจากที่ผมได้อธิบายมาแล้วนะครับในแต่ละตัวนะครับ มาดูภาพนี้ต่อนะครับ ดรมิลานวีโก้ภาพเดิมนะครับ ซึ่งซึ่งเราคุ้นชินกับชื่อนี้แล้วนะครับ ต่อให้ท่านไม่เคยได้ยินนะครับ มาฟังผมบรรยายนะครับ ก็ได้ยินผมเอ่ยมากกว่า สิบ ครั้งนะครับ ผมมั่นใจนะครับตำราของดรมิลานวีโก้คือตำราที่กองทัพเรือไทยนะครับ ได้นำมาแปลเป็นภาษาไทย แล้วภาพนี้ก็คือภาพจำนะครับของทหารเรือทุกคนนะครับ โดยที่ตำราของดรมิลานวีโก้นะครับ ได้ถูกแปลขึ้นเมื่อปีคศ สองพัน นะครับ ปีคศ สองพัน นะครับ หรือว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ นั่นก็คือ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ นี่คือ Operational Art Components นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ Method of Combat Force Employment การจัดเตรียมกำลังรบนะครับ Operational Planning การวางแผนนะครับทางยุทธการ การฝึกทางยุทธการนะครับ Operational Training นะครับ Operational Leadership นะครับ สิ่งที่ผมเน้นย้ำอยู่เสมอตั้งแต่ part ที่หนึ่งก็คือภาวะผู้นำในระดับยุทธการที่ต้องมีนะครับ ดรมิลานวิโก้ก็มาใส่ไว้ชัดเจนเลยว่านะครับมันจำเป็นที่จะต้องมี มันจำเป็นที่จะต้องพิจารณานะครับ ปัจจัยทางยุทธการนะครับหน้าที่ทางยุทธการ หลักการสงครามระดับยุทธการนะครับ แล้วก็องค์ประกอบของสงครามระดับยุทธการนะครับ หนังสือของดรมิลานวีโก้นั้นนะก็ก็ตีแผ่โมเดลนี้นะครับเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองพันสิบเจ็ด อาจจะมีเวอร์ชันหลังจากนั้นนะครับ แต่ว่าผมไม่มีอยู่ในมือนะครับ แต่ว่าโมเดลนี้ก็ยังปรากฏอยู่ในปีในปี สองพันสิบเจ็ด ในหนังสือของท่านนะครับ แล้วก็แล้วก็กองทัพเรือไทยก็นำมาแปลนะครับ ใช้ชื่อว่ายุทธศิลป์นะครับในปีเอ่อในปี สองพัน อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่คือสิ่งที่เราเราเราคุ้นชินคุ้นตากันนะครับ มาดูสิ่งนี้ก็น่าสนใจครับ สิ่งที่ผมเรียนมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ Operational Art นะครับของเขาใช้บรรณสารก็คือ เอส เอ เอฟ เจ พี พี ก็คือ Singapore Armed Force นะครับ Joint Planning Procedure นะครับ ขอโทษครับ Joint Planning Process นะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระดุมเม็ดแรกของนักวางแผนทางการทหารที่จะวางแผนเพื่อให้ทหารนั้นนำไปใช้ในการรบแล้วให้มีชัยชนะนั้นนะครับจะต้องพิจารณา Operational Art นะครับแต่สิ่งที่ต้องมีอย่างแรกก็คือ Red Teaming นะครับก็คือข้าศึกสมมุตินะครับ คุณจะรบกับใครนะครับคุณต้องกระบวนการแรกที่คุณจะต้องพิจารณาก็คือข้าศึกสมมุติของคุณคือใครนะครับรบกับข้าศึกสมมุติให้ชนะก่อนไหมถึงจะไปรบกับข้าศึกจริงๆนะครับเออเป็นโมเดลที่แปลกดีนะครับแล้วก็เป็นการคิดคิดรอบด้านนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เขาจะต้องพิจารณาก็คือ red teaming นะครับข้าศึกสมมุติถามว่ามีข้าศึกสมมุติทำไมนะครับเขาจะได้หาไงฮะว่าข้าศึกสมมุตินั้นนะนะครับซึ่งสมมุติว่าเป็นข้าศึกจริงนะเขารบอย่างไรนะครับแล้วเขาชนะเราหรือไม่นะครับแล้วเราจะชนะเขาอย่างไรนะครับจากนั้นนะครับก็ประกอบไปด้วย anticipation นะครับก็คือการคาดการณ์และการประมาณการสถานการณ์นะครับจากนั้นถึงเป็น operation reach นะครับก็คือห้วงระยะเวลาในการปฏิบัติการนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็มัดรวมกันเป็นก้อนหนึ่งที่เรียกว่า operational approach นะครับเป็นนิยามของการยุทธนะครับ ends ways means นะครับแล้วก็ risk ที่ผมกล่าวบ่อยๆใน part ที่ หนึ่ง แล้วก็ part ที่สองนะครับ tempo and phrase นะครับ branch sequel นะครับ operational pause นะครับเกิดขึ้นนะครับไล่เรียงไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนรายละเอียดกันทั้งหมดทุกตัวนะครับแต่ว่าผมนำเสนอโมเดลนี้เนี่ยเพราะว่ามันน่าสนใจจงตรงตรง red teaming นะครับข้าศึกสมมุตินะครับที่เหลือเนี่ยไม่แตกต่างกันกับของประเทศไทยนะครับแต่ว่าเขาแยกเลยนะครับเขาแยกนี่คือ operational art ของกองทัพสิงคโปร์นะนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาจะต้องพินิจพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรองอย่างละเอียดนะครับความสำคัญของ red teaming ครับนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับกองทัพสิงคโปร์นั้นนะครับประเทศสิงคโปร์นั้นมีการพัฒนากองทัพนะครับตามหลักนิยมของสหรัฐนะครับแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประชาชนชาวสิงคโปร์นั้นมีเชื้อสายจีนนะครับมีคติความเชื่อปรัชญาการดำรงชีวิตแบบจีนนะครับมีการใช้หลักคำสอนของขงจื้อนะครับไม่แตกต่างอะไรกันกับชาวจีนแผ่นดินใหญ่นะครับสิงคโปร์ก็คือเชื้อสายจีนแต่ใช้หลักนิยมยุทธวิธีของอเมริกานะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจด้วยเหตุนี้แล้วนะครับถ้าผมขออนุญาตย้อนสไลด์กลับไปสไลด์เมื่อสักครู่นิดหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่า red teaming นะครับมันคือข้าศึกสมมุตินะครับเขามีบรรณสารที่ออกโดยสหรัฐอเมริกานะครับ ชื่อว่า Chinese Tactics นะครับ สังเกตดูในในในเนื้อหานะครับ ออกมาเป็นมีสถานะเป็น เอ ที พี เลยนะฮะ มีสถานะเป็น เอ ที พี เลยนะครับ ออกโดยนะครับ กองทัพบกสหรัฐนะครับ Headquarters นะครับ Department of the Army นะครับ เขาศึกษาถึงขั้นนะครับพื้นฐาน ของกองทัพ จีน นะครับ นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Chinese Tactics เล่มนี้ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ จะใช้คำว่า Red Army Tactics นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะที่ผมกำลังศึกษาอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นั้นนะครับ สถานการณ์ในทะเลจีนใต้นะครับ โอ้โหดุเดือดมากนะครับ ร้อนระอุนะครับ ถ้าจะเกิดว่าทุกคนจำได้นะครับ ด้วยเหตุนี้แล้วนะครับสหรัฐนะครับ โดยประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ ก็มีนโยบายต่างๆ นานามากมายทางด้านทางด้านทะเลนะครับ ทางด้านความมั่นคงทางทะเลนะครับ และบรรณสารตัวนี้ก็ออกมานะครับ ผมก็ได้ศึกษา นะครับ ผมก็ได้ศึกษา ซึ่ง ไม่มีชั้นความลับของผมนะครับ ที่ผมเรียนมาเนี่ย ผมถามอาจารย์แล้วว่าไม่มีชั้นความลับ ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเผยแพร่ได้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ ว่ากันถึงเรื่องพื้นฐานนะครับ ว่ากันถึงเรื่องโครงสร้างนะครับของกองทัพนะครับ ว่ากันถึงเรื่อง capability ก็คือขีดความสามารถนะครับ ว่ากันถึงเรื่องเอ่อ tactical system warfare เห็นไหมฮะ การทำสงครามในระดับยุทธวิธีนะครับ information operation นะครับ ไอ โอ เห็นไหมฮะ ในระดับ tactical นะครับ ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ รายละเอียดลองดูว่าเขาศึกษาอะไร ศึกษาให้ละเอียดแล้วก็มาสร้าง Red Teaming นะครับ สร้างทีมที่เป็นกองกำลังข้าศึกสมมุตินะครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อการรบมันจะได้สมจริงไงนะครับ การคาดการณ์การประมาณการมันจะได้ประมาณการได้ถูกต้องใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุด ถ้าคุณไม่สร้าง Red Teaming นะฮะ คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณกำลังรบอยู่กับใครที่ที่มันมีขีดความสามารถซึ่งเป็นเป็นมนุษย์จริง ๆ คุณกำลังรบกับมนุษย์นะครับ คุณกำลังท้าทายอยู่กับความคิดของเสนาธิการของฝ่ายตรงข้ามนะครับ คุณไม่ได้รบอยู่กับกระดาษ แล้วก็คุณไม่ได้รบอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ที่ผมนำเสนอความสำคัญของ Red Teaming นะครับ เผื่อในทหารเรียนทุกท่านนะครับ จบไปเนี่ยนะครับ ได้ไปลงตำแหน่งที่มันมีอำนาจในการตัดสินใจ จงอย่าลืมนึกถึงบทเรียนนี้นะครับ ข้าศึกสมมุตินะครับ คือสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องพิจารณา คือหนึ่งในองค์ประกอบของยุทธศิลป์ ของสิงคโปร์นะครับ ซึ่งสิงคโปร์เขาก็เขาก็ได้รับซอฟต์พาวเวอร์มาจากอเมริกานั่นแหละนะครับ ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบทางยุทธศิลป์ของบรรณสาร เอ ดี เอฟ พี นะครับ เอ ดี เอฟ พี เนี่ยก็เป็น เอ ดี เอฟ พี เนี่ยก็เป็นบรรณสารยอดฮิตนะครับของออสเตรเลียนะครับ มันอ่านแล้วมันก็เข้าใจง่ายนะครับ logic ความคิดมันก็ไม่แตกต่างกับสิ่งที่คนไทยคิดนะครับ ตีพิมพ์ออกมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไม่ทราบว่ามีใหม่ไปกว่านี้หรือเปล่า แต่ผมมีแค่เวอร์ชันนี้นะครับที่ผมได้เรียนมานะครับ เขาบอกว่าองค์ประกอบทางยุทธศิลป์ประกอบด้วย ชุดความคิดนะครับผมแปลเป็นไทยมาให้นะครับที่ใช้เชื่อมโยงการปฏิบัติการทางยุทธวิธีเพื่อบรรลุวัตถุวัตถุประสงค์ทางยุทธศาสตร์นะครับ ความหมายก็ไม่แตกต่างกันจากของของ Joint เอ่อ ยู เอส Joint ของสหรัฐเห็นไหมฮะ ถัดมา เรามาดูองค์ประกอบยุทธศิลป์ของราชนาวีไทยนะครับ ถ้า ถ้าจดจำสิ่งที่ผมบรรยายร้อยเรียงมาเรื่อยๆนะครับผมนำเสนอในส่วนแรกเนี่ยมหาอำนาจสหรัฐอเมริกา นะครับออสเตรเลียเขามียังไงนะครับประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับสิงคโปร์เขามียังไงแล้วเรานะครับมียังไงนะครับนี่คือองค์ประกอบทางยุทธศิลป์ของราชนาวีไทยซึ่งเราศึกษากันมานะครับแล้วก็ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับและภาพนี้นะครับในฐานะที่เรียนทุกทุกคนก็จะต้องจดจำให้มันอยู่ในใน mindset นะครับก่อนที่จะทำการรบวางแผนแบบคนไทย นะครับวางแผนแบบทหารไทย นะครับวางแผนกันอย่างไรนะครับคิดถึงวัตถุประสงค์ก่อนเป็นอันดับแรก นะครับ เมื่อได้วัตถุประสงค์แล้วนะครับ มาคำนึงถึงปัจจัยทางยุทธการ นะครับเมื่อมีปัจจัยทางยุทธการครบทุกด้านแล้วนะครับแล้วหน้าที่เป็นอย่างไร นะครับหลักการสงครามที่จะใช้ในการรบเป็นอย่างไร นะครับจึงมาวิเคราะห์องค์ประกอบทางยุทธศิลป์นะครับจึงมาวิเคราะห์ ซี โอ จี นะครับ ซี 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 อาร์ ซี วี ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันต่อไป นะครับเสร็จแล้วนะครับจึงมาวางแผน นะครับวางแผนเสร็จปุ๊บมาฝึกนะครับมาฝึกในระดับยุทธการนะครับมาฝึกกับใครครับ มาฝึกกับทีมที่เป็นข้าศึกสมมุติไงเห็นไหมฮะของไทยเรานี่เด็ดกว่านะครับครบถ้วนทุกกระบวนความนะครับอยู่ในแค่ภาพนี้ภาพเดียวนะครับแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่าไอ้ข้างในที่มันเขียนอยู่นั้นนะมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับถ้ามันไม่มีนะครับเอา concept idea ของต่างชาติที่คิดว่ามันมาเติมเต็มช่องว่างของเราเนี่ยใส่เข้าไปนะครับถ้าท่านคิดได้แบบนี้นะครับท่านจะคือท่านจะกำลังจะกลายเป็นนักวางแผนทางการทหารที่ไร้เทียมทานนะครับเมื่อฝึกระดับยุทธการจน มั่นใจแล้วนะครับจนมั่นใจแล้วเป็นการฝึกในกระดาษก็ดีเป็นการฝึกในคอมพิวเตอร์ก็ดีเป็นการฝึกในสนามจริงก็ดีแล้วแต่นะครับจากนั้นมาก็มาคิดพิจารณาถึงวิธีการใช้กำลังรบเออเราจะใช้กันกำลังรบกันอย่างไรนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ ผู้นำนะครับในระดับยุทธการคือใคร นะครับ ต้องมีภาวะผู้นำในระดับยุทธการอย่างไร นะครับ คือตัวสุดท้ายที่ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า last but not least นะครับท้ายสุดแต่ไม่ได้มีความสำคัญเป็นอันดับสุดท้ายนะครับมันคือสิ่งที่อยู่ท้ายสุดที่มีความสำคัญเท่ากับตัวอื่นไม่แตกต่างกันเลยนะครับ last but not least นะครับก็คือ เอ่อ operational leadership นะครับคือตัวนี้นั่นเองนะครับนี่คือองค์ประกอบทางยุทธศิลป์ของราชนาวีไทยนะครับก็ขอให้จำภาพนี้ไว้เดี๋ยวเรามาเรียนกันละเอียดในทุกๆตัวนะครับ โอเคไหมครับ รู้จักแล้วว่าองค์ประกอบทางยุทธศิลป์มีอะไรบ้างนะครับเรามาดูความสำคัญของยุทธศิลป์ถ้ามันไม่สำคัญเราคง ไม่ต้องมาศึกษากันนะครับถ้ามันไม่สำคัญนะครับมันคงไม่ใช่ กระดุมเม็ดแรกที่เราจำเป็นที่จะต้องติดให้มันถูกต้องนะครับ ความสำคัญของยุทธศิลป์ก็คือสามารถทำให้ทหารหน่วยที่มีขนาดเล็กนะครับที่ได้รับการฝึกฝนมาดีด้วยนะฮะ นะครับและนำโดยผู้บัญชาการที่มีทักษะเห็นไหมฮะ leader นะครับต้องมี leadership นะครับต้องมีทักษะภายใต้การชี้นำด้วยยุทธศาสตร์ที่ดีเห็นไหมฮะดีทุกอย่างเลยนะครับฝึกมาดีมีผู้บัญชาการที่ดี นะครับมี การชี้นำภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ดีนะครับแต่ว่ามันเล็กแต่ว่ามันเล็กนะสามารถเอาชนะหน่วยกำลังข้าศึกที่มีขนาดใหญ่ นะครับได้อย่างรวดเร็วและเด็ดขาด โดยใช้ยุทธศิลป์นะครับเดี๋ยวใช้อย่างไรเดี๋ยวเรามาเรียนกันใน part ต่อไปนะครับถัดมาช่วยมิให้ต้องทำสงครามยืดเยื้อนะครับสงครามยืดเยื้อนะครับ attritional warfare นะครับสงครามยืดเยื้อนำมาซึ่งการเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายนะครับเดิมทีได้เปรียบตลอดมานะครับแต่ว่าสงครามมันยืดเยื้อนะครับ ฝ่ายที่กำลังจะชนะก็ไม่แน่ใจว่าชัยชนะนั้นจะอยู่ตรงหน้าอีกหรือไม่ นะครับ ถัดมานะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในทุกช่วงเลยนะครับยุทธศิลป์นี่นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในทุกช่วงของการปฏิบัติการนะครับและทุกระดับเลยนะครับยุทธศาสตร์ยุทธการยุทธวิธีสามารถนำ หลักคิด นะครับสามารถนำหลักคิดยุทธศิลป์ไปประยุกต์ใช้ได้ในทุกระดับของการปฏิบัติการนะครับ นี่ความสำคัญของมันนะครับ ต่อนะครับ เป็นการช่วยกำหนดกรอบแนวความคิด นายทหารได้ลองคิดดูนะฮะหากเราต้องมาวางแผนทางการทหาร นะครับเพื่อ เอาไปใช้ในการทำสงครามกรอบแนวความคิดของเราคืออะไร นะครับถ้าคิดไม่ออกเอาโมเดลยุทธศิลป์มาจับนะครับมันมีกี่ตัวนั่นคือกรอบความคิดคิดออกมาให้ได้ก่อนนะครับตามกรอบนี้นะครับแล้วประสบการณ์ที่เพิ่มพูนมากขึ้นมันจะเป็นตัวเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปนะครับเป็นตัวตั้งต้นหลักในการนำไปจัดทำหลักนิยมของเหล่าทัพนะครับยุทธศิลป์เนี่ยแหละฮะเป็นตัวตั้งต้นหลักนะครับแล้วก็หลักนิยมในการปฏิบัติการร่วมผสมนะครับยุทธศิลป์เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดระหว่างเหล่าทัพ นะครับจำยุทธศิลป์ของสหรัฐได้ไหมนะครับ Synergy นะครับผ่านการปฏิบัติการร่วมที่เรียกว่า jointness นะครับ ยุทธศิลป์เป็นตัวหลอมรวมผลการปฏิบัติจากหลายๆยุทธวิธีเห็นไหมฮะ อยู่ภายใต้กรอบที่ได้ออกแบบมานะครับสำหรับการบรรลุวัตถุประสงค์ในระดับ theater นะครับหรือนำไปสู่ชัยชนะในสงครามนั่นเองนะครับ ณเวลานี้นะครับ part ที่สามในฐานะที่ทุกคนเข้าใจภาพรวมของยุทธศิลป์แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็ตระหนักดีแล้วว่ามันสำคัญอย่างไรนะครับ จบ part ที่สามแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันใน part ต่อไปนะครับ สิ่งที่สำคัญสิ่งที่น่าสนใจไฮไลท์ต่างๆกำลังจะเข้ามานะครับ เดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปครับ